ทำไมหลายๆ คนถึงตั้งคำถาม พระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ สวัสดีครับ วันนี้ช่องธรรมะพลิกชะตา จะมาเล่าถึงเรื่องพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ ในโลกยุคปัจจุบันที่วิทยาศาสตร์และเหตุผลได้รับการยอมรับเป็นมาตรฐานของความจริง หลายคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ อาจเผลอตั้งคำถามขึ้นมาในใจว่า พระพุทธเจ้ามีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ หรือเรื่องราวต่างๆ ในพระไตรปิฎกนั้น เป็นเพียงตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาเท่านั้น คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ใช่การลบหลู่ หากแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการแสวงหาความจริง เพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังทรงสอนว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะได้ยิน ได้ฟัง หรือเพราะเป็นสิ่งที่เล่าต่อกันมา จงพิจารณาด้วยปัญญาของตนเอง ดังนั้นการสงสัยจึงไม่ใช่ศัตรูของศาสนา แต่คือเพื่อนร่วมทางที่จะพาเราเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น ก่อนที่เราจะตอบคำถามได้ว่า พระพุทธเจ้ามีจริงไหม เราต้องพาใจย้อนเวลากลับไปสู่ชมพูทวีปเมื่อกว่า 2,600 ปีก่อน เพื่อมองดูว่าบริบททางสังคม การเมืองและวัฒนธรรมในยุคนั้นเป็นอย่างไร เพราะการจะพิสูจน์การมีอยู่ของบุคคลหนึ่งในประวัติศาสตร์ เราจำเป็นต้องเข้าใจโลกที่เขาดำรงอยู่เสียก่อน ชมพูทวีปเมื่อ 2,600 ปีก่อน ชมพูทวีปหรืออินเดียโบราณในเวลานั้น ไม่ได้เป็นประเทศเดียวรวมกันอย่างที่เราเห็นในแผนที่สมัยใหม่ แต่ถูกแบ่งออกเป็น แคว้นและนครรัฐนับร้อยนับพันแห่ง บางแคว้นปกครองโดยพระราชา บางแห่งปกครองในรูปแบบสภา โดยมีกลุ่มชนชั้นปกครองคอยตัดสินใจร่วมกัน แคว้นที่มีชื่อเสียงและถูกกล่าวถึงบ่อยในพระพุทธประวัติ เช่น แคว้นศากยะ บ้านเกิดของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ที่จะต่อมากลายเป็นพระพุทธเจ้า แคว้นมคธ ดินแดนที่รุ่งเรืองมีพระเจ้าพิมพิสาร และพระเจ้าอชาตศัตรูครองอยู่ เป็นศูนย์กลางทางการเมืองและศาสนาที่สำคัญ แคว้นโกศล มีพระกษัตริย์ปเสนทิโกศล ครองราชย์และมีบทบาทร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า เมื่อเราศึกษาพระพุทธประวัติ เราจะพบว่าพระพุทธเจ้ามิได้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกว่างเปล่าที่ไร้ผู้คน แต่พระองค์มีกษัตริย์ร่วมสมัย ขุนนางและเหล่าพราหมณ์นักบวชที่มีชื่อปรากฏอยู่ในหลักฐานอื่นๆของประวัติศาสตร์ด้วย สิ่งนี้ทำให้เรื่องราวของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เพียงตำนานที่ถูกเล่าลอยๆ แต่มีบริบทจริงรองรับ โครงสร้างสังคมและความเชื่อในยุคนั้น อินเดียโบราณเป็นสังคมที่จัดแบ่งวรรณะอย่างชัดเจนได้แก่ พราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์และศูทร นอกจากนี้ก็ยังมีคนที่อยู่นอกระบบวรรณะที่ถูกเรียกว่าจัณฑาล ซึ่งถูกดูหมิ่นรังเกียจอย่างมาก ระบบวรรณะนี้ไม่เพียงแต่กำหนดอาชีพและสถานะทางสังคม แต่ยังผูกพันกับเรื่องศาสนาและพิธีกรรมด้วยว่า พราหมณ์ถือเป็นผู้ประกอบพิธีทางศาสนาและสืบสานคัมภีร์พระเวท เป็นผู้ตีความว่าพระเจ้าประสงค์สิ่งใด การบูชายัญจึงเป็นศูนย์กลางของศาสนาในเวลานั้น ท่ามกลางบรรยากาศเช่นนี้ ผู้คนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า ทำไมมนุษย์ต้องถูกผูกมัดด้วยวรรณะ ทำไมจึงต้องฆ่าสัตว์นับร้อยนับพันเพื่อบูชายัญ และที่สำคัญ ทำไมความทุกข์จึงยังคงอยู่ แม้จะทำพิธีกรรมอย่างถูกต้องตามตำรา นี่เองคือเหตุผลที่ทำให้ในยุคพุทธกาลมีนักบวช นักปราชญ์และสมณะมากมายเกิดขึ้น เช่น อคิตะเกสกัมพล ปุรณกัสสปะ นิครนถบุตร เป็นต้น ในโลกที่เต็มไปด้วยความคิดและคำสอนหลากหลายเช่นนี้ การปรากฏตัวของเจ้าชายสิทธัตถะ ที่สละความสุขในวังแล้วออกแสวงหาความจริง จึงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่กลับสอดคล้องกับกระแสของยุคสมัย พระพุทธเจ้ากับบริบททางการเมือง เรื่องราวของพระพุทธเจ้าไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับศาสนา แต่ยังผูกพันกับการเมืองการปกครองในยุคนั้นอย่างลึกซึ้งเช่น พระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์แห่งมคธ ทรงถวายพระเวสวัลวันวิหารให้เป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนา พระเจ้าโกศลผู้ครองแคว้นใหญ่ในขณะนั้น มีความสัมพันธ์ถึงใกล้ชิดและซับซ้อนกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าอชาตศัตรู แม้จะเคยกระทำกรรมหนัก แต่ภายหลังก็หันมานับถือพระพุทธเจ้า และกลายเป็นผู้สนับสนุนพระศาสนาอย่างมั่นคง สิ่งเหล่านี้ทำให้พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่ในเครือข่ายทางการเมืองและสังคมจริงๆ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าที่แยกขาดจากความเป็นจริงของประวัติศาสตร์ การตั้งคำถามในยุคปัจจุบันกับการย้อนมองอดีต เมื่อเราย้อนมองกลับไปแล้วเราจะเห็นได้ว่า การมีอยู่ของพระพุทธเจ้าไม่ได้ถูกกล่าวถึงเพียงในพระไตรปิฎก แต่ยังเชื่อมโยงกับบุคคลและเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของชมพูทวีปในเวลานั้นด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามั่นใจได้ระดับหนึ่งว่า พระองค์ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่เป็นบุคคลที่ดำรงอยู่จริงในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ อย่างไรก็ตาม เราจะไม่หยุดอยู่แค่การอ้างอิงจากพระไตรปิฎกหรือพุทธประวัติเท่านั้น แต่เราจะพาท่านไปรู้จักกับหลักฐานทางโบราณคดีและจารึก ที่ยืนยันการมีอยู่ของพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนาอย่างชัดเจน ที่ยังคงปรากฏอยู่จนถึงทุกวันนี้
หลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี การยืนยันการมีอยู่ของพระพุทธเจ้าผ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เมื่อเรามองภาพอินเดียโบราณ และบริบททางสังคมในตอนแรกแล้ว เราก้าวมาสู่สิ่งที่เป็นหลักฐานจับต้องได้ และถือเป็นอีกขั้นของความเชื่อที่ยืนยันได้ด้วยเหตุผล นั่นคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดี พระพุทธเจ้ามีบุคคลร่วมสมัยหลายคนที่ถูกบันทึกในเอกสารทางประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่สามารถอ้างอิงได้ เช่น พระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์แห่งแคว้นมคธ พระองค์ทรงสนับสนุนพระพุทธศาสนาอย่างชัดเจน และทรงให้พระเวฬุวันวิหารแก่พระพุทธเจ้า นี่คือหลักฐานจากเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ตรงกับพระพุทธประวัติ พระเจ้าอชาตศัตรู กษัตริย์ที่เคยเป็นศัตรูของแคว้นอื่น แต่ภายหลังหันมานับถือพระพุทธเจ้า และเป็นผู้สนับสนุนศาสนา พระเจ้าโกศล แคว้นโกศล มีการพบหลักฐานที่กล่าวถึงการถวายความเคารพต่อพระพุทธเจ้า และการสนับสนุนวัดวาอาราม การมีบุคคลเหล่านี้ร่วมสมัย และถูกบันทึกไว้ทั้งในคัมภีร์ และโบราณวัตถุทำให้พระพุทธเจ้าไม่ได้ดำรงอยู่ในสุญญากาศ แต่เป็นบุคคลที่สามารถเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จริงได้ เสาหินพระเจ้าอโศก หลักฐานที่ชัดเจนที่สุด หนึ่งในหลักฐานทางโบราณคดีที่หนักแน่นที่สุดคือ เสาหินและจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ครองราชย์ประมาณ 250 ปีก่อนคริสตกาลหรือราว 200 ปีหลังพุทธปรินิพพาน พระเจ้าอโศกทรงเป็นผู้สนับสนุนพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่ พระองค์ได้โปรดให้สร้างเสาหินและจารึก กระจายไปทั่วอาณาจักร มีข้อความทั้งในเชิงศีลธรรม และเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า เช่น เสาหินลุมพินีวัน ที่กล่าวชัดเจนว่า พระพุทธเจ้าประสูติณที่นี้ และเสาหินสารนาถซึ่งกล่าวถึงสถานที่ที่พระองค์ทรงแสดงปฐมเทศนา หลักฐานเหล่านี้เป็นคำยืนยันทางประวัติศาสตร์โดยตรง เพราะพระเจ้าอโศกเป็นกษัตริย์ผู้มีอำนาจ ไม่ใช่ผู้เล่าเรื่องธรรมะเพียงอย่างเดียว โบราณสถานสำคัญ สังเวชนียสถาน4แห่ง พระพุทธเจ้าทรงกล่าวถึงสถานที่4แห่งที่สำคัญต่อพระประวัติศาสตร์และศาสนา ซึ่งยังคงปรากฏอยู่ถึงปัจจุบัน ลุมพินี สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ สารนาถ สถานที่แสดงปฐมเทศนา กุสินารา สถานที่ปรินิพพาน สังเวชนียสถานเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่เป็นโบราณสถานที่ถูกบูรณะและขุดค้นโดยนักโบราณคดี พบหลักฐานสถาปัตยกรรม และสิ่งของที่สอดคล้องกับเรื่องราวในพระพุทธประวัติ ที่ลุมพินีมีเสาหินอโศกประดับปทุม ที่พุทธคยามีมหาเจดีย์พุทธคยา ที่สารนาถมีธรรมเมฆสถูป ที่กุสินารา มีมกุฏพันธนเจดีย์ หลักฐานเหล่านี้ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนว่า เรื่องราวของพระพุทธเจ้ามีสถานที่จริงรองรับ สถูปและเจดีย์โบราณ นอกจากสังเวชนียสถานแล้ว การสร้างสถูปและเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นหลักฐานสำคัญยิ่งที่ยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีตัวตนจริง ตัวอย่างเช่น สถูปสารจี รัฐมัธยประเทศอินเดีย สถูปพุทธคยา จุดที่พระองค์ตรัสรู้ สถูปเจดีย์โบราณตามแคว้นต่างๆ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ การสร้างสถูปเหล่านี้สืบต่อกันมาหลายร้อยปี และยังคงปรากฏอยู่ในปัจจุบัน การขุดค้นและงานวิชาการสมัยใหม่ ในศตวรรษที่ 19-20 นักโบราณคดีชาวตะวันตก ได้ขุดค้นสังเวชนียสถานและเสาหินอโศก ผลการขุดค้นเหล่านี้ได้รับการตรวจสอบและตีพิมพ์ในวารสารวิชาการทำให้เกิดความมั่นใจว่าพระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ เสาหินและจารึกพบในลุมพินี พุทธคยา สารนาถ เจดีย์โบราณสอดคล้องกับคัมภีร์และพระพุทธประวัติ นี่คือหลักฐานทางโบราณคดีที่สามารถชี้ชัดได้ว่า พระพุทธเจ้าไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่เป็นบุคคลที่ดำรงอยู่จริง ความหมายของหลักฐานเหล่านี้ หลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี สอนให้เรารู้ว่า พระพุทธเจ้ามีตัวตนจริง และผู้คนในยุคต่อมาก็สร้างอนุสรณ์เพื่อระลึก การยืนยันการมีอยู่ของพระองค์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในคัมภีร์ แต่มีสถานที่จริงและสิ่งของจริงรองรับ ผู้สนใจสามารถไปเห็นและสัมผัสได้ด้วยตนเองเช่น การเดินทางไปลุมพินี หรือพุทธคยา บุคคลร่วมสมัยของพระพุทธเจ้าเช่น พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอชาตศัตรู และพระเจ้าโกศล ยืนยันว่าพระองค์มีตัวตนในประวัติศาสตร์ เสาหินอโศกและจารึกเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด สังเวชนียสถานและสถูปเจดีย์โบราณ สนับสนุนเรื่องราวในพระพุทธประวัติ งานขุดค้นและวิชาการสมัยใหม่ ยืนยันความน่าเชื่อถือ เราจะก้าวเข้าสู่หลักฐานจากคัมภีร์ และบันทึกของชาวต่างชาติ เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่า พระพุทธเจ้ามีตัวตน และคำสอนของพระองค์ถูกบันทึกและส่งต่อจริง
หลักฐานคัมภีร์และบันทึกต่างชาติ การยืนยันพระพุทธเจ้าผ่านคัมภีร์และเอกสาร แม้หลักฐานทางโบราณคดีและสังเวชนียสถานจะหนักแน่น แต่หลายคนอาจยังสงสัยว่า เรื่องราวของพระพุทธเจ้ามิใช่เพียงการแต่งเติมหรือไม่ ตรงนี้เองคัมภีร์และบันทึกของนักเดินทางต่างชาติมีบทบาทสำคัญในการยืนยัน 1. พระไตรปิฎกคำสอนที่สืบทอดจากพระองค์ พระไตรปิฎกคือคัมภีร์หลักของพุทธศาสนาประกอบด้วย พระวินัยปิฎกบัญญัติและข้อปฏิบัติของสงฆ์ พระสุตตันตปิฎกบทเทศนาและบทสนทนาของพระพุทธเจ้า พระอภิธรรมปิฎกการวิเคราะห์ธรรมะอย่างละเอียด คัมภีร์เหล่านี้ถูกสืบทอดด้วยการท่องจำและถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่สังคายนาครั้งแรก 3 เดือนหลังพุทธปรินิพพาน แม้จะมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรในภายหลัง เช่นศรีลังกา ราวพุทธศตวรรษที่ 1 ถึง 2 แต่เนื้อหายังคงความสอดคล้องกับสังคมอินเดียโบราณ และเรื่องราวที่ปรากฏในโบราณสถาน สิ่งสำคัญคือความต่อเนื่องและสอดคล้องระหว่างนิกายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเถรวาท มหายาน หรือวัชรยาน ทุกนิกายยืนยันว่าพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลจริง และคำสอนเหล่านั้นสืบทอดมาจากพระองค์ 2. เอกสารมหายานและนิกายอื่น มหายานและคัมภีร์สาขาอื่นเช่น สัทธธรรมปุณฑริกสูตร วัชระเฉทิกสูตร สุทธรสูตร แม้บางส่วนจะเน้นปรัชญาหรือเรื่องปาฏิหาริย์แต่แก่นของเรื่องยังยืนยันถึงพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ และมีการบันทึกถึงชีวิตพระองค์ ความแตกต่างระหว่างนิกายแสดงถึงการตีความและขยายคำสอน ไม่ใช่การปฏิเสธการมีอยู่ของพระพุทธเจ้า 3. บันทึกของพระภิกษุจีน นักเดินทางและพระภิกษุจีนที่มาอินเดียเป็นหลักฐานอีกชั้นหนึ่ง พระฟาเฮียนเดินทางราวคริสตศตวรรษที่ 5 บันทึกสถานที่สังเวชนียสถาน การปฏิบัติธรรมของชาวพุทธ และการอุปถัมภ์ของกษัตริย์ พระถังซัมจั๋งเดินทางราวคริสตศตวรรษที่ 7 บันทึกสถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จ และสถูปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สิ่งที่น่าสนใจคือ บันทึกตรงกับหลักฐานทางโบราณคดีในปัจจุบัน เช่น พุทธคยา ลุมพินี สารนาถ กุสินารา นี่คือการยืนยันจากสายตาคนนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับคัมภีร์หรือผู้ศรัทธาโดยตรง 4. บันทึกตะวันตก แม้พระพุทธศาสนาจะไม่แพร่หลายในยุโรป แต่มีบันทึกจากนักวิชาการกรีกและเปอร์เซียที่เดินทางเข้ามาในชมพูทวีป หลังยุคพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช พวกเขาพบเห็นนักบวชที่นั่งสมาธิ ฝึกตน และกษัตริย์ที่สนับสนุนศาสนา แม้บันทึกเหล่านี้ไม่ได้ระบุชื่อพระพุทธเจ้าโดยตรง แต่สอดคล้องกับพุทธประวัติอย่างน่าอัศจรรย์ 5. ความน่าเชื่อถือของคัมภีร์และบันทึกต่างชาติ นักวิชาการทั้งตะวันตกและตะวันออกยืนยันว่า โครงหลักของเรื่อง เช่น ชื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ตรัสรู้และแสดงธรรม บุคคลร่วมสมัยเช่น พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอชาตศัตรู สถานที่สำคัญและโบราณสถาน เหล่านี้สามารถเชื่อถือได้ทางประวัติศาสตร์ แม้บางรายละเอียดจะถูกเสริมเพื่อการสอนหรือเพื่อสัญลักษณ์ทางศาสนา แต่แก่นของเรื่องราวเป็นเรื่องจริง ที่ยืนยันการมีตัวตนของพระพุทธเจ้า 6. ความเชื่อมโยงระหว่างคัมภีร์กับโบราณสถาน การสืบค้นคัมภีร์และบันทึกต่างชาติ ตรงกับหลักฐานทางโบราณคดีอย่างน่าอัศจรรย์ เช่น เสาหินลุมพินีตรงกับที่กล่าวว่าเป็นสถานที่ประสูติ ธรรมเมขสถูปที่สารนาถตรงกับสถานที่ปฐมเทศนา พุทธคยาตรงกับสถานที่ตรัสรู้ นี่เป็นการยืนยันสองชั้นทั้งจากคัมภีร์และจากสิ่งของจริง 7. ความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์ หลักฐานจากคัมภีร์และบันทึกต่างชาติทำให้เราเข้าใจว่า พระพุทธเจ้ามีตัวตนจริง พระศาสนาไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่มีบุคคลก่อตั้งและเผยแผ่จริง การสืบทอดคำสอนมีความต่อเนื่องกว่า 2,500 ปี ดังนั้นความสงสัยในเรื่องการมีตัวตนของพระพุทธเจ้า จึงสามารถตอบได้ด้วยการอ้างอิงเอกสารและบันทึกที่เชื่อถือได้ พระไตรปิฎกและคัมภีร์อื่นยืนยันการมีอยู่ของพระพุทธเจ้า บันทึกของพระฟาเฮียนและพระถังซัมจั๋งสอดคล้องกับหลักฐานโบราณคดี บันทึกตะวันตกเสริมความน่าเชื่อถือของพระพุทธประวัติ การสอดคล้องระหว่างคัมภีร์กับสังเวชนียสถานเป็นหลักฐานชั้นเยี่ยม
ธรรมะที่พิสูจน์ได้และบทสรุป 1. เอหิปัสสิโก ธรรมะที่พิสูจน์ได้ด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เอหิปัสสิโก แปลว่า ผู้ใดมีปัญญาจงมาพิสูจน์ หรืออีกในหนึ่งคือ ธรรมะนี้สามารถทดสอบและสัมผัสได้จริง ไม่ต้องเชื่อเพียงเพราะคำพูด ตัวอย่างเช่น การเจริญเมตตา ผู้ที่โกรธง่าย หัดเจริญเมตตาและกรุณาต่อผู้อื่น ความโกรธย่อมลดลง ความใจร้อนค่อยๆ เบาบางลง การเจริญสติ ผู้ที่ใจฟุ้งซ่าน ลองฝึกสติ พิจารณาลมหายใจหรือจิตใจของตนเอง จะพบความสงบชั่วคราว และเริ่มเข้าใจตัวตนของตนเองมากขึ้น การปล่อยวางและความไม่ยึดติด ผู้ที่ยึดติดกับทรัพย์สินหรือความสำเร็จ ลองฝึกปล่อยวางบ้าง จะรู้สึกถึงความเบาสบายของใจ นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยประสบการณ์ตรง ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าหรือตำนาน 2. ทำไมบางคนยังสงสัย
แม้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี คัมภีร์และบันทึกต่างชาติจะหนักแน่น แต่หลายคนยังสงสัยด้วยเหตุผลหลายประการ เช่น ระยะเวลา พระพุทธเจ้าทรงดำรงชีวิตมากกว่า 2,600 ปีมาแล้ว หลายสิ่งสูญหายไปตามกาลเวลา การตีความต่างกัน คำสอนและเรื่องเล่าถูกตีความต่างกันในแต่ละนิกาย เปรียบเทียบศาสนาอื่น จึงเกิดความลังเล แต่การสงสัยไม่ได้ทำให้คำสอนของพระองค์สูญค่า เพียงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการทดลองและปฏิบัติ 3. สิ่งที่สำคัญกว่าการยืนยันการมีตัวตน คำถามที่ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม มีความสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือ เรานำคำสอนของพระองค์มาปฏิบัติแล้วชีวิตเราดีขึ้นหรือไม่ ตัวอย่างเช่น คนที่ฝึกสติและสมาธิจะพบความสงบในใจ คนที่ฝึกเมตตาและกรุณาจะลดความโกรธและความอาฆาต คนที่ทำความดีและให้ทาน จะรู้สึกถึงความเบาสบายและความสุขในใจ นี่คือเครื่องพิสูจน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่า พระพุทธเจ้ามีความจริงในชีวิตมนุษย์ 4. บทสรุปการมีอยู่ของพระพุทธเจ้า จากหลักฐานทั้งหมดที่เราได้สำรวจ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ บุคคลร่วมสมัยและกษัตริย์ หลักฐานโบราณคดี เสาหินอโศก สังเวชนียสถาน สถูปและเจดีย์ หลักฐานคัมภีร์และบันทึกต่างชาติ พระไตรปิฎก มหายาน ฟาเฮียน ถังซัมจั๋ง ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่า พระพุทธเจ้ามีจริงในประวัติศาสตร์ และคำสอนของพระองค์สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง แม้บางรายละเอียดอาจถูกเล่าขานหรือเสริมเพื่อการสอน แต่แก่นของเรื่องยังคงชัดเจน พระพุทธเจ้าในชีวิตประจำวันของเรา การพิสูจน์ความจริงของพระพุทธเจ้าไม่จำเป็นต้องไปถึงอินเดียโบราณ แต่สามารถสัมผัสได้ในชีวิตประจำวัน ฝึกสติขณะหายใจหรือทำงาน ฝึกเมตตาต่อเพื่อนร่วมงานและครอบครัว ปฏิบัติศีลห้าอย่างจริงจัง ทำบุญและให้ทานด้วยความบริสุทธิ์ใจ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันว่า ธรรมะยังคงทำงานอยู่ และเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเพียงตำนาน 6. ข้อคิดสุดท้าย พระพุทธเจ้ามีจริง แต่ความสำคัญไม่ได้อยู่เพียงการมีตัวตน สำคัญอยู่ที่สิ่งที่พระองค์ค้นพบและมอบให้แก่มนุษย์ ความทุกข์เกิดขึ้นได้ แต่สามารถดับได้ด้วยการปฏิบัติธรรม นี่คือแก่นของพุทธศาสนา และเป็นคำตอบที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ด้วยตนเอง ธรรมะของพระพุทธเจ้าสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง การสงสัยเป็นก้าวแรกของการแสวงหาความจริง สิ่งสำคัญคือการนำคำสอนมาปฏิบัติให้ชีวิตดีขึ้น พระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ และคำสอนยังคงเป็นประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติทุกยุคสมัย สำหรับวันนี้ ธรรมะพลิกชะตา ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ